คนเดียวอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุดสิลิตเงินเดือนสามพันหาแปดปีที่แล้วตอนนี้ทำดีขยันก็ได้สามพันหาเม่อ้าา yeah